สวัสดีจ้า แฟนครับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พา
สวัสดีครับ
หาย่ามเบ็ดเด้อจ้าเด้อ ตีห้าเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานกะลุ่นเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งทั้งในทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อหรือแฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่ามื้อนี้ ตาทองยามเบ็ดแต่เช้าเช้าเลย เด้อจ้า
มันบ่มาก็ติดตามตาต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
อืม <laughs> ไปลุยเบิ้งมือนี่หมานบ่หมานก็ลุยเลย
ตกหลุมเด้อ
วันนี้ยามเบ็ดอีก ตาทองใส่แต่ยายบ่ได้ แต่ยายบ่ได้ยามกลางคืน ตาทองใส่คำ ใส่พอดีใส่แล้วมือตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกดินนำ เลยบ่ได้ไปยาม มันมาลุ้นมึงตอนเช้ามึงเนาะพี่น้องเนาะ
มาพี่น้องมา
มื้อนี้ใส่ แถวใหม่เลยจ้าเด้อ โอ้ยมืดหมอน้องพี่น้องมืดมืดไปไม่เป็นไรเนาะเอา สู้เยี่ยม <laughs>
เยี่ยมก็เยี่ยมกันแล้ว
ไป รุ่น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 พี่น้องรุ่น ให้มันมันในเด้อ เจ้าให้เจ้าหน้าเอ้ย เอา ข้างเถอะๆเท้าเอ้ย
โอ้ เป็นเหงื่อโอ้ย
<laughs> ให้มันมาในปูแหกหญ้าแหกก็ได้เอ้ย มันก็บ้องบินเลยตัวเท่านี้ กินหินเนาะ ขนาดนั่งแต่เสาอยู่เนาะ ยังตีห้า เออเออเออโอ้เยี่ยมน้ำ เบิ่งพี่น้อง
ขาดข้างบ่
รุ่นรุ่นรุ่น หลังนี่
คือบ่ได้ยินเสียงดี ขาดแท้ๆนะ
ขาดข้างอีหลีพี่น้องโอ้ยเกี่ยว
เอ้ย
<coughs> เกี่ยวหญ้า
ใส่เบ็ดบ่
ขอโทษขออภัย
ข้าง
เกี่ยวหมดที่เนาะเฒ่าเออ ยี่ได้พอปนบ่เนาะพี่น้องเอ้ยรุ่นรุ่นมึงพี่น้องเอ้ย บ่ มาให้เบิ่งบรรยากาศ ยามเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ <laughs> จะได้เถาจะได้ มันมันอยู่ที่เถา ตัวแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เฮ้ยนั่น คือจะเศร้าดินแล้วเถา
เกาะอันไหน
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เออเออนั่นถือ
อุ้ยออกดิล่ะ
นี
น่า
่ พี่น้องเอ้ย
มาละพี่น้องมาละ
มาแล้วมาแล้ว
อ่า
เอาเอา นี่พี่น้องมาแล้วมา มาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวหนึ่งตัวแรกแหกมาเด้อจ้าเด้อ นี่ หมานปลาขอตัวใหญ่ตืบอยู่เนาะเจ้าเนาะ
นี่เด้อป่า
อืม
ป่าบ่อนแซวอยู่พี่น้อง
อืมจำนี่ก็พอปนแล้วได้เถา
พอแล้ว <laughs> พอแล้วแล้วเด้อพี่น้อง
พอปนแล้วพอแล้วเธอสิย่ำหมดมันก็สิได้มานหลายอยู่เนาะพี่น้องให้มาได้เป็นกิโลอีกนี่เด้อจ้าเด้อ
พอแล้ว
รุ่นนี้สิมานี่บ่
จ้ามาหาหกเจ็ดหลังพี่น้อง
กำไปเรื่อยๆ
แปดหลัง
โอเค รุ่นมึงนั่น ไป แม่เถ่า โต๊ะกับโต๊ะเสมออยู่ห่างโต๊ะ ดิ้นดิ้นเนาะเจ้าเนาะ
ตกสมืออยู่พี่น้อง
เมื่อวานก็โต๊ะ
ทั้งเจาะหมด้
โอ ยพี่น้องเอ้ย ถืออยู่ไม่หยังเนาะจอเหมือดมันขึ้นมาถึงเทิงที่เท่า
ว้ากระปูดี
ก็ปูตีกินนี่พี่น้อง เอาหิมไปเท่า
โอ้ยตายเจ๊กระปูกินหมดเลยพี่น้อง
อยู่บ่ละเท่า คือลงต่ำอยู่ โอ้เหียน
เฮ้ย
ไห้
คือบ่เห็นปลาดิ คือบ่เห็นปลาดิ
เออ
ขาดข้างไปอีกแล้ว
วอกอีกดิ ขาดข้างไปอีกเร็วนี่ โอ้ย
นี่
แม่เลยเท่าเอ้ย
ขาดข้างพี่น้องเอ้ย
ขาดข้างขาดข้างพี่น้อง ขาดข้างอีกแล้ว กลุ่มหนาว
หัวขาดหมด
โอ้ยสองโตอีกละ พี่น้องเอ้ยกระปูกินเมิดเลย
เซ็ตเซ็ตเลยพี่น้อง
ขนาดมาย่ำอันนี้เนาะสาวเนาะ ขนาดต่อคำๆเนาะยังกินได้อยู่
ขับป่ากันมัน
อืมมันมาถือเบ็ดเถา
บ่ถือแล้วมันสิมีพอเด็ด
มันหนีบนะ
ของ มันหนีปะเนาะ
เออ ข้างพี่น้องเอ้ย จะได้กินแหวอีกวะย่ามเบ็ดมือนี่ บ่กินแหวดอกเจ้ามีป้าน้องสาวเอามาให้อยู่ ไปไปหมกป้าคอหน่อย นี่สามตัวละพี่น้อง เออบ่ได้กินดอกมื้อนี้พี่น้อง
เดี๋ยวจะมา กินคากะแทว่า
อืม
คัดมืดตัวโหลดป่า หัว
บ่ได้กินบ่ได้กิน <laughs> ตัวถือกะมีกับปูหยาดเนาะพี่น้องเนาะ
กูหยาบเลย
วางเปล่า
หลังนี้คิดจะได้
<laughs> บ่วางเปล่ากับ
หลังนี้อยู่บ่
กับปูกิน
อยู่อยู่บ่
พี่น้องเอ้ยนี่ดิคลองอีกแล้วเด้อพี่น้องอยู่บ่น้อนี่
เห็นแต่เหงื่อขึ้นเข้า
นะ
ให้ป้าบ่ดี
โอ้ยย่านออกย่านขาดข้างอีกอยู่พี่น้องเห็นบ่มันหกนั่นนั่น
พูดนั่น ยังยังอยู่
ยังอยู่ที่เท้าเอ้า
ดินขาดบ่น้อพี่น้องเอ้ย
เออโอ้ย เอามันมันมันเอาหนึ่งสองสามดึงขึ้นมาเท้า
ดึงขึ้นบ่ทันได้ติ
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มันหกแห้งอีหลีได้จ้ะ
ไห ไหเอ็น
อืม อืม อย่าว่าลีลาเด้อมันหกแห้งดึง
ไหตัวป่า มันไปเลือดติ
เออ เห็นบ่พี่น้องนั่นนั่นเห็นดินอยู่นั่น
จับตัวป่าไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่บ่เถา เอาดึงขึ้นเถาเห็นหงบ่ เออเอาจับไว้จับไว้เห็นบ่ เอาบ่จับไว้ขยานมัน สลัด
เกี่ยว
โอ้
นั่น
เกี่ยวนั่น โอ้โอ้โอ้จับดีๆจับไว้ดีๆเถา
ปานนั้นก็ยังหมื่น ปานนั้นก็ยังหมื่นพี่น้อง
นั่น นี่ได้อีกแล้ว
อ่า
อืม คัน อันนี้ กระปูมากินนี่อุ้ย เนาะเถาเนาะกระปูกินหมด
นี่ คันเหยื่อตัวซ้ำนี่พี่น้อง
เออ
ขึ้นเข้าป๊อบเลย
อืม ปูกินถึงสามตัวสี่ตัวเนาะเถา
สวยๆเลยพี่น้อง
เออ หาจะได้ซ้ำขาซ้ำแขงเนาะเถาเนาะ
อุ้ยขันซ้ำขาซ้ำแขงกับขั้นเด็ดหักแต่ละยาย
<laughs> แต่สำนีก็กินไป จะได้ก็ย่ามให้พี่น้องแฟนคลับให้บึง จักยายจะได้จักจะได้ไปทางไหนเนาะยายก็บ่ได้ไป เขาโขเขาปลาดอกอืม
ต้องได้กันสิไป ปลาก็เฮ็ดก็บ่มี
อืม เฮ็ดก็บ่ไข่ออก
มึงว่าไปเลาะตั้งสามป่าพุ่นพี่น้อง
<laughs>
ป่าที่สามว่าสิไปหรือบ่ได้ไปไปสองป่านี่
เลาะ <laughs> ยายก็ว่าผิดบ่ถูกเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
เออ
หลังนี้เอาแล้วมันบ่
เอาแล้วจ้า ให้ เอาเอายกขึ้นเออ
เหลือแต่หัวพี่น้อง
ป๊าดนี่เหลือแต่หัวอีกละพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆสำคัญเองเนาะเฒ่า
อืม
จะได้มันกินจนหมด เธอจะหอดแจงเนาะพี่น้องเนาะ
ปลามันดี
อืม
ปลามันบ่ดี
แม่น เอา
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่จ้ะ
แม่นบ่แม่นบ่นะ
เอาเอาเอา เจ้ามันป้าเหลือแต่หัวจากตัวว่ะ
สี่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 ตัวเหรอพี่น้อง
หาตัวเลยเนาะเฒ่า โอ้ ก็แม่นได้มืดชุโตนะพี่น้องเอ้ยถึงขาดข้างถึงขาดยังนะ
น่ะ
นี่ <laughs> เห็นบ่พี่น้องเพื่อน
อุ้ยเตย
รุดได้เท่ารุดได้ นี่หมานหมานอยู่เนาะพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง
พ่อได้ปนได้แกล้งอยู่
อืม
บ่ได้กินแหวดอกจ้า
โคตรแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม มันยัง บ่ทันแจงแห้งอยู่ เลยจ้านี่ พ่วมหกโมง บ้านเฮามันยังกลุ่มอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
เห็ดขีดใต้เนี่ย
อืม
ก็กินหน่อยมันเห็ดขีดใต้
เป็นหลุนมึงแต่ทอง ถอยทับ
มาลบขึ้นแล้วพี่น้อง
อืม
เมื่อวาน
เอาไม่ยัง
ลบไปย่ามเบิ่งลบไปเลยสามโต้เมื่อวาน
โอ้ใส่แล้วนะ
อือ
แต่บริษัทเห็นเบิ้งเนาะเจ้าเนาะ
เปิดไฟเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออมาถ่ายตอนเสาร์เลย ถือกันติถือกันติ ว่าสิถอยทับอืมไม่ยัง
ยังด้านด้าน
ไม่ ถอยถอยถอยให้ให้ ให้ เออ
ตกหลุม
อย่าได้ตกหลุมให้เอาเอาเจ้าเห็นบ่ ให้เห็นบ่อ่อนอ่อน อ่อน
เขาดิดู
โอ้เขาดินด้วยเอออย่า
นั่นนั่น
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่โอ้มันหกแห้งเอาผูดเถาเอ้ย โอ้ย เอาเอา
นั่น
โอ้ยดึงเร็วค่ะ
เร็วเลยเนาะยำมันหลุด
โอ้ พอดึงเร็วก็อย่ามารุดป้าเถาตัวนี้
เห็นบ่
นี่
ว่านั่นก็ยำมันหลุดพี่น้องเด้อ
เออ
โชว์มากๆครับ โชว์มากๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวที่สี่
นี่มัน โอ้ยเอาเปิด
คันปูบ่กินสิได้หลายโตจ้ะพี่น้อง
โอ้ยสิได้เป็นโลไปแล้วปู่มันกินเหลือแต่หัวนี่เอาหมานอยู่
ปูกินตั้งสี่โตพี่น้อง
เออ เอาวะ บ่ทันปู่ นี่หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่
มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
หากินหาอยากกันสิเลยจ้า อีสานบ้านนาอยู่ไหน
โอ้ยอยู่นักกระแทกนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> อยู่นักกระแทกเด้อครับ
เหลือจากหลังเถา เออเออ ลุ่นเบิ้งตัวนี้ตาทองว่ามันดินอยู่ เออเออดึงขึ้นมาเถอะโอ้โอ้
ก็ ก็หัว
เกาะทีเอ้าดึงได้บ่ล่ะโอ้
ก็
ดินอยู่ดินอยู่
หัวแล้วจะบ่ขึ้นมาเลย
ดินอยู่พี่น้องดินอยู่ เออลุ่นเบิ้งพี่น้อง
น่า
นาน <laughs> โอ้ย ไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัยเด้อตาทองดึง
ยานมันหลุดพี่น้อง
อย่ารุด
จะทำนี่ยังน่ะเกือบละ
โอ้ยเกือบแล้วนี่ เหลือนิดเดียวเองพี่น้อง
เหลือน้อยๆหนึ่งพี่น้องแล้วก่าย
นั่น นาน
น่ะเกือบแล้วมันสะบัดไปมา
เกือบ สบาย
กับบอกเกาะไว้อีกละมึง
อืมเสร็จเออเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่
ขนาดต้นน้อยๆเลยพี่น้องสะบัดดีค่ะ
มันก็มีแต่รุ่นนี้เลยเว้ย น้ำมันมาสะ
รุ่นงามๆ
อืมรุ่นงามๆนี่ พี่น้องรุ่นนี้เบิ้งเหลือสามหลังสามหลังสี่หลังพี่น้องเอ้ย เออให้มันมันสุดหลังนี่เด้อ <laughs> ตัวนี้บดีนะ โอ้มันก็สิถือสุโตเลย มันก็สิถือสุหลังจะได้เถาเอ้ย มันก็ต้องน่าจะเลยเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์เขาจะว่าทำมาหากินที่เท้า อืม ถือบ่ถือก็ ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ยายก็ขึ้นหอดพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องขึ้นหอดยายก็เบิ่งยายในเด้อเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ ฮะ มันดินไปทางไหนล่ะเขา มันดินอยู่กลางนั่นน่ะ
เห็นบ่
นี่ยังขึ้นนะเขาเห็นบ่พี่น้อง
เหงื่อสีขาดขาด
นาน
เหลือแต่หัว
เหลือแต่หัวอีกล่ะพี่น้องเอ้ย
อุ้ยจังได้จะหมุนขากะแท้
อืม หมุนจดเหลือแต่หัว
นี่
โอ้ยขมิ้นได้มือสุโตนะพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ได้เป็นโลสิพุ่นแหละสองโลพุ่นแหละคือ อืมนับ อันนี้ยายเบิ่ง มันเหลือแต่หัวมันหาโตนะเท่าอืมพี่น้องเอ้ย
หาโต้แล้ว หาโต้แล้วพี่น้อง
มาบ่ทันกับปูนาคาเค
ปูน่ากินไว้เลย
เออ ขั้นนั้นหายเลย ถืออยู่ที่เท้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ยายยางไปบ่ทันเลยแต่ทองไปก่อนเอาเอาขาเท้าก่อนเด้อ คือจังเหลือตัวคอยยางมาบ่ทันจัง ก้มยังเหลือแต่หัวถืออยู่ที่เท้าตัวนี้ เอาเอาตัวใหญ่บ่ละเท้า โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเกี่ยวเบิ่งเกี่ยวเบิ่ง
เดี๋ยวมันดีจะตัดเด้อ
เอาเอา ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เด้อ เด้อพี่น้องออกเด้อเสาะเด้อ
เอาเอาหนึ่งสอง
น่า
นาน
โอ้
<laughs> นี่ มามา
ยานมันหลุดพี่น้องก็เลย
คอยว่าเจ้าอันงุมงุมงุมอีหยังเนาะคอยว่า
นี่
เออนี่
โอ้ยเหลือมันมีหนึ่งพี่น้อง้
โอ พี่น้องเหลือมินมินหนึ่งเกือบมาบ่ทันเนี่ย
น่ะ เกือบสะบัดออกแล้วพี่น้อง
อืมเกือบสะบัด
ขาดล่ะ เด้อพี่น้องเด้อปลดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม นี่
ว่าแต่บ่หมานลงทั่ว
อืม
อุดัน
นั่นเอาเอาท่านบ่ละเท่า
เกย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 
เกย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 
นาน
เออเกือบเกือบ
เกือบละบ่ได้กินละพี่น้อง
เกือบเอาใส่บ่ทัน
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
บ่แม่น
คาเมนป้าตัวนี้ออกนะ
โอ้ยคันตัวใหญ่น่ะกูบ่ทันเลยพี่น้อง
อือจะได้ขาตะท้องเลยนี่
เออ
เออเถื่อ
เอออะไร มันสีสันๆบ่
เหลือสองหลัง เอาตัวใหญ่ๆเด้อเถาเด้อ อืม น่ะ เอาเอาตัวใหญ่ๆสองขาไปเลยเหลือสองหลัง เอาหนึ่งสองสามดึงขึ้นมา เปล่า <laughs> ว่างเปล่า <laughs> อืม อีก โอ้ ว่างเปล่าอีกเด้อจ้าเด้อ แต่ท้องใส่ก็ลงหนาลงหลังเนาะเท่าป้านนี่แล้วใส่เบ็ดก็ลงหนาลงหลังอยู่ ว่าแต่ ย่ามมาท่าน เพิ่นว่ามืดเหลียวสองหลังไห้ย่างไปอีกล่ะ แม่นบ่ บ่แม่น เออลงหน้าลงหลังไปไปเฮือนเฮาบัดนี้ย่ามแล้วล่ะ มืดเลยเท่ามืดทีบแล้วมืดทีบแล้ว กลุ่มเลยพี่น้อง
ข่าวผลเพิ่นว่าฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดได้เพิ่นว่าเออผล
นะ โอ้ข่าวนี่นะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่
มื้อนี้วันที่สิบเก้า
สิบเก้าเด้อจ้าเด้อ วันที่สิบเก้า ข่าวผลเพิ่นว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะ
ฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ด
ฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ด
บุรีรัมย์
อืม เพิ่นเบิ่งข่าวในโทรทัศน์
มืดมากแล้วเร็ว
เออบ่ห้ามดอก มือมือตึบเออย่ายังเร็วอยู่ มือตึบมาแล้ว ตกซุมือ หางตกบ่ไข่แห้ง อืม
พี่น้อง
ไอ้ได้เท่า เออยายก็สิไปเฮือล่ะ อืม
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ยามแล้วแล้วเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลาลงน้ำก่อน
อืม เอาเบิ่งเท่า
โอ้ยเนาะ
อ้าว
ขันของบ่กินพี่น้อง
เอ้ย
บ่ได้น้อยแล้วพี่น้อง
ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครึ่งกิโลพุ่นล่ะคือ
แม่นแม่น นี่เด้อจ้าเด้อได้ละยายก็สิไปเฮือนละเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ คลิปมาใส่เบ็ด มายามตอนเช้าจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า
สวัสดีครับ เยี่ยมเลยพี่น้อง
<laughs> ให้อยู่ดีไม่แห้ง ตลอดปีตลอด ไปเด้อแฟนคลับทุกผู้ทุกคน <laughs> สวัสดีจ้ารักนะ นี่ยายมาหอนเฮือนล่ะยายมาเทให้เบิ่งเด้อนี่ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่พี่น้อง